ที่คอวันนี้ได้ดังรถบัสกันนะคะเดี๋ยวมาคอยดูกันนะครับมาลุ้นกันขึ้นรถเมย์ครั้งแรกจะไปรอดไหมมาลุ้นกันค่ะจะรอดหรือไม่รอดครั้งแรกขึ้นรถเมย์อันนี้ไปแล้วค่ะอันนี้ไปอีกที่นึ เดี๋ยวเราจะรอรถเมล์เหลืองนะคะรถเมล์เหลืองอันนี้ฐานีรถค่ะฐานีรถบัสเราก็รอไปค่ะดิมมาในเซเว่นวะ ดูฮาร์บานบ้านบ้านเด้อนายอะไรกันเหตุนายกันนะบาร์นบาร์น่นบรน่นบาร์นลักกิสลักกิสนายยังพออิน่ะนะเออกันดูสกรปะอ๋อบอลนี่ยาอ๋อนายนายยังพน Har ah, inga barn. Ah, du också? Insa. Jag har. Mm -hmm. En eller två? Två. Aha. Två flickor. Svenska eller? Svenska. Ah. Här. Mm -mm. Okej. Okay. Vad bra. Min man kommer här, så jag kan inte åka buss. Mm -mm. Du måste handla mat, må, så hon kommer här. Hon mm -mm. kommer hämta dig? Ja. Ah, vad มันเดนบูส hmm. uh, ินคอมเมอร์ไทนอฟิต oh. ี mm ่ฟมเมตัวุเวนตมันวีโพเซอมเดียวกอมแรดอะไรมาเวดินสวีโพเซ Vänta lite. Du till... okay, Ibland, jag förstår inte. <laughs> mm. <laughs> Samma till mig också, jag kan inte förstå alla svenska. Det är svårt. Jo, det jo, mm. är svårt för mig. Mm. Kanske det, du, är, du kan engelska också? Ja, jag förstår engelska. Ja. Men jag kan inte. Ja, ja. men jag förstår inte engelska. เจอเพื่อนร่มทางค่ะเขาไม่ใช่คนไทยยังไม่เห็นมาเลยเห็รถก็ช้าจังอีกสาสี่นาที เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะจะรอดไหม